งเห็นไอ้นั่งแม่งรู้หมดเลย
ร้านแก๊สออโต้เฮเว่น
ไอ้บิลลี่
ไอ โอเคโอเค
บัตร
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บิลลี่บ้านใหญ่
ปั่นขวานะซากรถ ซากเยอะ
ฮาร์ดแอบยังไงฮาร์ดแอบยังไงวะเมื่อกี้เห็นมันแบบแบบมันไม่เห็นฮาร์ด กูจะบ้า
เออมันไม่เห็นผม
ไอ้เหี้ย กูก็ว่ามันอยู่ตรงนั้นทำไมมันมองไม่เห็นเหรอวะ
มันไม่เห็นผมพี่
เออพี่ก็มองอยู่
ทริปออร่านะเนี่ยโอ้ my god
มองไม่เห็นไอ้ฮาร์ดเมื่อกี้ไอ้ฮาร์ดอยู่ตรง
ไอ้เหี้ยกูอย่าง
อยู่
หน้ามัน
ชอบเลย
กลางนะ
โอเค
เห็นเดินผ่านไปเมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย
ฮาร์ดบ้านใหญ่ฮาร์ดบ้านใหญ่อืมเห็น
เห็นใช่ไหมพี่นามิ เห็นใช่ไหมพี่นามิ ไอ้เหี้ยแล้วกูนั่งแอบแบบ
อุ้ยไม่ทันนะ
นั่งเลยไอ้สัตว์
ลงมา
แป๊บนะพี่
เหมือนจะเทียบออร่านะเทียบแล้วเห็น
มัน
เมื่อกี้มันทืบอะไรอ่ะมันถึงเห็นเร็ว
มีแปดแขวนทืบเครื่องแขวน
สาวขาว
กลับไปเครื่องเมื่อกี้เครื่องเมื่อกี้กูเพิ่งจับ
ขึ้นไปขึ้นไป
ทืบพังไปแล้ว
เออช่วยริวหน่อยดิฮาร์ด
ลงล่างลงล่าง
ใครผมเหรอ
เหมือนจะไปบ้านเล็กนะ
เออ
พี่ช่วยเองก็ได้
เอ๊ะยังอยู่ตรงกลางอยู่ ไปบ้านเล็กใช่ไปบ้านเล็กละเข้าไปเล็กแล้ว
ฮิวได้เลยนะฮะเอ้ยริว
ได้เลย น่าจะทืบเครื่องออร่านะ มันทืบปุ๊บมันเห็นเลยไม่ได้วิ่งด้วย
หรอ แปลว่าทืบเครื่อง
ก็ทืบปุ๊บมันก็เดินตรงมาหาเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปปั่นเครื่องพี่ก้องต่อพี่ก้องปั่นไหนเหรอ
แล้วพี่ก้องอยู่ซ้าย จากรถ
โอเค
ป๊อปปะวะจำไม่ได้
ไม่ปอบนะ
ใช่ไหม
มันกลัวอะไรมันกลัวคนส่องไฟเหรอวะน่ะ
น่าจะเห็นถือไฟฉาย เฮ้ย
รถแต่ปั่นได้เยอะไปปั่นต่อได้เลย
ได้
มาแล้วมาแล้วมาปั่นซ้ำให้แล้ว
พังบูนนะบ้านใหญ่ ไปเครื่อง
กูช่วยได้นะ
ไปเครื่องฮาร์ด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  อยู่เลย
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ข่าวนะอย่าลืมบอกเลยนะ
แขวน
ปล่อยแม่งเลย
ใช่ข่าวเครื่องพี่
ใช่ เสร็จไปแล้วไงเครื่องอื่น ลงล่าง
ลงไปรถแตกอะ ระวังนะ
มันจะเห็นพี่ก้องวะเห็นกูปะเนี่ย
เอาหรือ
เห็นกูปะเนี่ย
เดี๋ยวไปให้
โอ้ย
อืม
เอ้าหายหาไม่เจอปะเนี่ย เจออยู่เจออยู่ วิ่งไปซ้ายบนให้ เอ๊ะไม่ไล่แล้วนะ
วิ่งมาบ้านเล็กนะ
ไล่อยู่ปะไล่อยู่ไล่อยู่
โอเค
ไล่อยู่ไล่อยู่
ปั่นเครื่องนั้นเลยก็ได้นะพี่ก้อง
มา
ไม่ปั่นแล้วพี่ปั่นเครื่องอื่นแล้ว
เครื่องเมื่อกี้ ทำไมอะ
ตึงตึงอ้าว
มัน
ลงบ้านเล็กลงบ้านเล็ก
ได้ได้ได้ลงมาลงมา พี่หิวให้มา อ่ะ จุ่มสามดีกว่าให้มันเสร็จเสร็จเครื่องเนี้ย
ลมไม้เปล่าอ่ะ ไม่ทันลมได้ไม้เลย สะข่าวไปแล้ว
ได้
บาร์บีคิวเหรอวะ
ไม่ ถ้าบาร์บีคิวต้องเห็น
ไม่รู้เดินเข้าบ้านเล็ก น่าจะไม่ ไปแล้วไปแล้ว ไม่ทันนะ เราวิ่งทางเดียวกันหมดเลย
กูโดน
ตามฮาร์ดยาวอ่ะ เฮียตามฮาร์ดก็เฮียละ
อืมช่วยเลยงั้น บุญได้ปะบุญอะ
ตามให้อยู่ตามให้อยู่
ไหนวะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่ก้อง อ้าวกลับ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 
บุญอยู่นู่น เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาพี่ฮาร์ดเลย
แต่ว่ามันเห็นแน่เลยมันถึงกลับ
ทาง ไม่
เนิร์ดคอเหรอ
ช่วยแล้วมันเหมือนว่าเดินเมื่อกี้เดินตรงนั้นมันไม่มีอะไรบังไงมันเลยเห็นเลย ดูดิถ้ามันมาหาหนูแสดงว่า บาร์บี มาหากูจริง
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
บาร์บีเหรอ ได้ไปขิวอ้าวอ้าว
เข้าบูนไปเลยนะ
อ้าวงง
เข้าบูนเข้าบูนฮาร์ดไปบูน
หนูอยู่บ้านใหญ่นะ
แอบแอบไว้นะ
พี่ก้องอยู่ไหนครับ
ตามมาละ
อุ้ย พี่ก้องวิ่งเลยเฉย <chuckles>
โอ้บ้านใหญ่
โอ้ยนิดเดียว
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ล้มในบูนด้วย
ไม่ถึงบุญอ่ะ บ๊ายบาย แควนแควน ไล่พี่
เอามีต่อนะ
นามิ
ได้ได้
บ้านใหญ่ไม่ได้พับ ทั้งสองฝั่งเลยในบ้านใหญ่
กูก็ฉีกเล่นมึงก็มาดิ
อันนี้ตอนนี้คือพี่ก้องตื่นแล้วใช่ไหม
ก็
ตื่นแล้วล่ะ
เห็นแหละ
<laughs> เออ
เออได้ยินเสียงบูน กระทืบ ไปหาเครื่องเสร็จ
นี่เหมือนเห็นนะ อ่ะพี่ฮาร์ด
โหฮาร์ด ฮาร์ดแม่งวิ่งชนหน้าฮันเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
อย่างงี้กูจะเล่นไงอะไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะไม่ได้ตั้งใจนี่
อยู่ท้อเลยเหี้ยเล่นไงวะเนี่ย
บ้านใหญ่ยังไม่ได้เล่นนะ
<laughs>
เล่นไปยังเล่นไปแล้วอันหนึ่ง
ใช่เล่นเล่นแปนหนึ่ง
<laughs> แล้วกูวิ่งจูบเลยไอ้สัตว์
ฝั่งรถยังไม่ได้เล่นอ่ะเปิดแล้วนะ
ถ้าเมื่อกี้มันไม่ได้ยินเสียงบูนอะยังเล่นได้อยู่หรอกแม่งได้ยินเสียงบูนนี่แหละ
หูฟังเขาดีหรือเปล่าพี่
อย่างมันดังอยู่นะบูนอ่ะ
ไปแล้ว คานไปบ้านเล็ก
ยัดอู้
เขามีหัวหมูใช่ไหม
ว่ามีชนวนด้วยเหรอวะ
มีหัวหมูเหรอไม่มีนะไม่มีหัวหมู
ไม่ใช่หัวหมูเหรอ แต่พี่กระดูกแตกนะ
ไม่รู้อะ เราโดนตีไม่เห็นหัวหมู
อืม
เดินตีเลยวะ
จบตอนนี้พี่พอแล้วนะไม่เล่นละพี่เขียนละ
ทำไมอ่ะ
จะไปอ่านหนังสือแล้วไอ้เหี้ยพอละ
อืม
<laughs>
<laughs> หนีไปอ่านหนังสือเฉย
ชะงนจริง
กำลังไปบ้านเล็ก ไอ้เฮียไรบอล
อ๋อ
แล้วมันจะกลัวโดนในนี่ทำไมวะกูไม่เข้าใจ
หลอกว่ะ
ไปแตะบูน
ยัดนะ
ปั่นปั่นก่อนฮาร์ด เข้าเครื่องปั่น
ข้างไหน
นี่อ่ะข้างหลังแกไง มา
อยู่พี่ขวาบน
ฮิว ได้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 
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
โอเค
อันนี้ปั่นอยู่หน้าประตู ตรงบูนอะ
สุดๆอะ
ใช่สุดแล้วพี่ก้อง
นานสุดๆอะ
99ไหม
ไม่ได้ขอขา
อุ้ยเดี๋ยวมันได้ใช้แล้วเนี่ย
ไม่น่าทันนะไปเครื่องละ
ไปเลยนะ ออกก่อนออกก่อนไม่ทัน
เดี๋ยวออมไปช่วย
มองหลังบ้างก็ดีนะ <laughs> กลับไปปั่นอะไรก็ได้แค่นั้น เอ้ยอย่าเพิ่ง หานะหานะ
เครื่องเสร็จแล้วไปเลยก็ได้นะ
ขึ้นเครื่อง
คือบูนแล้ววิ่งกลับ
มาแล้วพี่ก้อง
กลับ ไปปั่นเลย
แป๊บนึงจุดใหม่ตรงนี้
ปั่นกันก็ได้นะ
ไม่เอาพี่นะ อยู่ในบ้านใหญ่นะฮันอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยดักหน้ากูไอ้สัตว์ โอ้ยยังจะโดนอีกเหรอ
อืม
ตรงนี้ไม่มีไม้
เอ้ยกลับ
หนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เครื่อง
เรียบร้อยเอาฮาแน่เลยจะส่งเนี่ย ห่วงเครื่อง
พี่ก้องฮิวกับมีไหม
คุณพี่มองหลังด้วย
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่เก็บไดฮาร์ดเอาไว้
เจอมิ
ซ้ำเครื่องอยู่
ไล่มิอ่ะ
พี่อาร์ตกลับไปปั่นเลยพี่อาร์ตกลับไปปั่นเลย
หรือเปล่าวะเออไล่ยาวเลยวะ
ได้อยู่ได้อยู่ เช็คมันบ่อยๆอ่ะ
กลับนะกลับเครื่อง
กลับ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 
ฮาร์ดเนียนก็ได้ฮาร์ดเนียนเลยฮาร์ดเนียน
เฮ้ยมันรู้นั่นน่ะเข้าตู้แรง
โอ้
กลับเครื่อง
ขนาดนั้น
ตาย
กลับเครื่อง
เฮ้ย ยังไปเครื่องอยู่
ก็ถ้าเปิดตู้ก็พี่ไม่รู้นะ
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว เออเบาๆเออ
ไปไปไปดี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 
ไล่มิว่ะ
ออกไปปั่นเลยออกช้าๆนะ คุณพี่
<laughs> ออก ออกช้าๆนะ
เอาเลยอยากยังไงก็ได้เอาเลยเอาเลย
ออกเลย แจ้งเตือน เดี๋ยวเพิ่งนะ
สวย
กลับเครื่อง
กลับเครื่องนะ
ได้พี่อาร์ตนะ พับแม่งเลย ปิดทำไม
หลอกตัวเองแล้วก็หลอกฆาตกรด้วย
พอแล้วพี่
ไม่ต่อแล้วกลับกลับ หัวเครื่อง
โอเคกูไปปั่นเครื่องนู้นก็ได้วะ ไอ้เหี้ย
ไล่พี่ก้อง
เครื่องนู้นปั่นไปยัง
หรือเปล่าวะยัง
ยังยัง
ยัง
พี่อยู่รถแตกนะ
โอเคโอเค
ดูพี่อาร์ตอยู่ขวา
กูมียืดหยุ่นเอาเด็ก
บอลจริง
ติดไอ้จะทันปะวะ
ได้ไปนะ เจอพี่อาร์ตน่ะหลบทันอยู่
ได้อยู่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 
สวย
ล้มแล้วเนี่ย
แต่ฮาร์ดล้มเลยดิ
หนึ่งสองสาม อ๋อ กลัวไดฮาร์ดยี่พี่ฮาร์ดกูไม่มีบูนสาม
<laughs> บูนสาม perk ปั่นอีกหนึ่งไอ้เหี้ย กลัวอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่ม
ยกเลิกไปนะ
พี่เปิดฝั่งรถแตกให้อยู่อะ
น่าจะไปหลังบ้านใหญ่
ได้
เอาหลุมมานี่บ้านเล็กอะ
ถ้าพี่ก้อง ถ้าพี่ก้องออกได้ออกเลยก็ได้นะ
เจอพี่ก้องเจอพี่ก้อง
อ่าอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
โอเค
เราประตูอยู่ล่างไอ้เอ้ยประตูมันไม่อยู่บนวะ
เดี๋ยวพี่ไปบ้านใหญ่รอซ้ำซ้ายเลย
อ้าวกำลังเปิดไอ้นี่อยู่
เดี๋ยวพี่ลากไป
มียืดหยุ่นอ่ะ
เดี๋ยวพี่พยายามไปบ้านเล็ก
เปิดเร็วเปิดเร็ว
กำลังนะกำลังไปประตูเดิมนะ ชิบหายแล้วกู
เอาเราไม่ได้เปิดต่อหรอกำแล้ว
เนี่ย ไม่มีไม้เลยวะ โอ้ย แขวนกูก่อนด้วย
มินามิหลุดฮุกแล้วแบบ ลงหลุมเลย
ไปหลังบ้านใหญ่
อ่า
อุ้ยไอ้เหี้ย แต่ฟ้กมีไดฮาร์ดด้วย
สี่ สี่
เดี๋ยวรอ
4%ของไอเวน
ตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงแมสเนี่ย
ได้
เราอยู่ตรงแมสเนี่ย ตามใครวะ
หา
อ่ะพี่ก้อง
ตามพี่ก้อง เดี๋ยวไปเปิดประตูใหม่เลยแล้วกัน เปิดประตูนี้น่าจะง่ายกว่าประตูบ้านเล็ก
อืม สี่4%ของไอเวนมีจริงว่ะ
นี่มันพังไม้มันพุ่งต่อได้ด้วยเหรอวะ
แอดออนแอดออนม่วงแอดออนม่วง
พี่ก้องมานี่เลยมานี่เลย
พยายามอยู่
มีไม้ต่อวะ
มีปะวะข้างล่างน่าจะยังไม่ได้ใช้เออนะ
เออข้างหน้ายังไม่ได้ใช้ ระวังมันดัก
มันหลอกมันหลอก หลอกหลอกหลอกอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปบ้านเล็กเดี๋ยวพี่ไปบ้านเล็ก
ได้ได้ได้
ไปเลยไปเลย
อ๋อแต่หลุมเกิดบ้านเล็กด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยจะมาบ้านเล็กนี่แหละ
อุ้ยสวย
อู้
อืม
กู8,000เลย
อย่างน้อยกูก็มารอดหวา